ไขข้อสงสัยทำไมใส่หน้ากากแล้วยังติดเชื้อโควิดได้ หลายคนพยายามป้องกันดูแลตัวเองอย่างดี ก็มีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ แม้จะสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าแล้วก็ตาม เพราะเชื้อโควิด -19 นั้นอยู่รอบๆตัวเรา ตามวัสดุพื้นผิวต่างๆ ที่เราอาจไปสัมผัสโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งทางสบคได้มาไขข้อสงสัย โดยอ้างอิงข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันว่าทำไมใส่หน้ากากแล้วยังติดเชื้อได้ สาเหตุก็เพราะไวรัสโควิดอยู่ได้ในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 1. อยู่ในละอองน้ำมูก เสมหะ น้ำลาย น้ำตา และอากาศได้ 5 นาที 2. อยู่ในน้ำได้ 4 วัน 3. อยู่บนวัสดุเช่น พื้นโต๊ะ ลูกบิดประตูได้ 7-8 ชั่วโมง 4. อยู่บนโต๊ะพื้นเรียบได้ 24-28 ชั่วโมง 5. อยู่ในผ้ากระดาษทิชชู่ได้ 8-12 ชั่วโมง 6. อยู่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียส อาจอยู่ได้นานถึง 1 เดือน ดังนั้นขอให้ทุกคนมีความเคร่งครัดในการหมั่นฆ่าเชื้อ ล้างมือเพื่อลดการติดเชื้อโควิด -19 ตามสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ มาติดตามทางด้านของสาวแอร์ภัณฑิลา ได้เปิดตัวเลขภูมิคุ้มกัน น้อยยิ่งกว่าหนุ่มกรรชัย นอกจากจะทำเอาเจ้าตัวถึงกับช็อกแล้ว เหล่าชาวเน็ตก็ช็อกไม่แพ้กันเลยทีเดียว เมื่อทางด้านซุปตาร์ชื่อดังอย่างแอร์ภัณฑิลา ได้โพสต์รูปภาพ โชว์ผลตรวจภูมิคุ้มกัน หลังฉีดวัคซีน งานนี้น้อยนิดซะจนทำลายสถิติของหนุ่มกรรชัยเลยทีเดียวเลยครับ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ในไทย ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างมาก ในแต่ละวันก็ยังพบผู้ป่วยรายใหม่หลักหมื่นรายอย่างไม่ลดละ ทำให้ประชาชนต่างพากันใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะกลัวว่าจะเป็นผู้ป่วยเข้าสักวัน ซึ่งหนึ่งในแนวทางป้องกันคือการฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ทำให้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางด้านซุปตาสาวชื่อดังอย่างแอร์ภัณฑิลา ได้ดำเนินการเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย แต่ล่าสุดก็ดันมีประเด็นสุดพีคเกิดขึ้นมา เมื่อทางด้านของสาวแอร์ได้โพสต์ภาพหลังเข้ารับการตรวจภูมิคุ้มกัน ก่อนจะระบุเรื่องราวไว้ว่า ตั้งแต่ได้ยินมาหนูภูมิขึ้นน่ารักสุดแล้ว พี่หนุ่มกรรชัยขึ้น 22.6 ส่วนหนูขึ้น 8.98 เอาไงดี เอาเป็นว่าปลายเดือนนี้ฉีดเข็ม 2 แล้วจะมาอัปเดตนะคะ แน่นอนว่าหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ไป ก็ได้รับความฮือฮาจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่คนดังอย่างแกลนเดอะสตาร์และกวางเดอะเฟส อดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ได้เลยทีเดียวแหละครับ ต่อมาเรามาไขข้อสงสัยว่าทำไมใส่หน้ากากอนามัยแล้วยังสามารถติดเชื้อโควิดได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ